สวัสดีกันด้วยครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Free Fire เหมือนเดิมนะวันนี้ก็อยู่กับอ่าช่วงคอนเทนต์สอนสร้างแมปหนึ่งหนึ่งแบบที่โล่งกว้างอ่าแบบต้นคลิปนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนั้นนั่นเองก็ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมละก็จะอ่าจะเท่าไหร่แล้วอ่ะ แปดพันแปดร้อย แล้วอีกขัดยี่สิบกว่าคนเองก็เชิญกดไลค์กดติดตามด้วยกันนะครับทุกคนก็สามารถติดตามติ๊งต้องให้ผมได้ผมขึ้นให้รูปให้แล้วนะแล้วก็ Facebook เพจนั่นเองก็มีอะไรอยากคุยอยากแบบท้าหนึ่งหนึ่งก็ทักมาได้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวก่อนเลยเลยที่ขึ้นหน้าจอสีชมพูอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะเพราะการบันทึกของแต่ละคนโทรศัพท์อาจจะไม่รองรับหรือเป็นเพราะอ่าระบบของเกมนั่นเองผมก็ไม่มั่นใจนะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆก็ขอโทษด้วยครับทุกคนก็ในการสร้างแมปที่โล่งกว้างเนี่ยมันต้องเข้า Free Fire Max เท่านั้นนะครับทุกคนถ้าเข้า Free Fire ธรรมดาเนี่ยแบบ Craftland เนี่ยเห็นไหมทุกคนซ้ายมือล่างมันก็จะไม่มีเหมือน Free Fire Max นะเห็นตรงที่ผมจิ้มไหมนั่นแหละมันไม่มีให้ทุกคนเข้า Free Fire Max กันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้ากันก่อนเลย Free Fire Max เดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้า Free Fire Max กันเลยนี่นะครับคนก็เข้ามาในเกม Free Fire Max แล้วเนี่ยให้ทุกคนกดตรงที่เลือก map นะก่อนเลือก map มันจะมี Craftland ใช่ปะล่ะเอ้ยขอขอเบาเสียงเกมก่อน Craftland ใช่ไหมกดตรงนี้เลยเห็นไหมทุกคนซ้ายมือล่างเนี่ยเราจะเป็นเกาะในฝันนะให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนี่กดเข้าไปเลยรอมันโหลดนะครับทุกคนนี่เมื่อทุกคนเข้ามาบางคนอาจจะเป็นอ่าแมปที่เขาสร้างให้ไว้แล้วอันนี้ผมมาสร้างของผมเองนะทุกคนเห็นปะผมก็สร้างขำๆนะไม่มีอะไรทำก็เป็นเกมสร้างบ้านซะแล้วนี่กล่องของผมก็เป็นบ้านเล็กๆนะทุกคนที่ผมสร้างขำๆถ้าทุกคนอยากให้เป็นพื้นที่โลกกว้างเนี่ยให้ทุกคนกดตรงขวาบนที่มันเป็นรูปค้อนกับประแจใช่ปะล่ะทุกคนกดไอ้นี่ค้อนกับประแจ <laughs> ค้อนกับประแจเห็นซ้ายมือไหมครับทุกคนเป็นรูปถังขยะเรากดทิ้งเลยนะนี่กดลดอ่าเคลียร์ไว้นี่ทุกคนก็เป็นพื้นที่โล่งกว้างนะอยากสมมติแบบหนึ่งหนึ่งแบบอยากให้มีสวยๆก็อ่ะต้นไม้ไปต้นไม้สักนิดนึงอ่าแล้วก็นี่อ่ะแล้วก็เป็นแบบสวยๆนิดนึงแบบไฮไลท์มันไม่สวยอันนี้ลบไงอ่ะนี่อ๋อกดย้อนกลับได้ทุกคนแบบต้นไม้แบบอ่ะคู่รักก็แบบสวยนิดนึงนะก็ถ้าทุกคนอยากได้ประมาณนี้แล้วก็แบบโล่งๆนะก็ทุกคนให้กด save หรือว่าเป็นโล่งๆก็ได้อ่ะเราเอาแบบโล่งเลยแล้วกันให้ทุกคนกด save ขวาบนนะตรงรูปบ้านกด save ปุ๊บมันจะขึ้นบันทึกโทรศัพท์แล้วให้กดรูปบ้านนี่มันก็เป็นแบบนี้นะทุกคนทุกคนเห็นก้อนเมฆไหมที่มันเป็นขีดลูกศรขึ้นกับบนนะทุกคนกดตรงนั้นนะนี่ให้กดตรงนี้แล้วกดตรง กดอัปโหลดวิดีโอเอ้ยไม่ใช่อัปโหลดเฉยๆนะทุกคนนี่กดอัปโหลดอัปโหลดอัปโหลดแผนที่ปัจจุบันไปยังเซิร์ฟเวอร์ อ่ากดตรงลงไป มันก็จะเป็น อ่าแบบนี้เลยทุกคนให้กดออกเลยนะเมื่อทุกคนทำแบบนี้แล้ว นี่เมื่อทุกคนให้สร้างนะครับโดยการใช้บัตรสีฟ้านั่นเองนี่กดตรงที่สร้างห้องแล้วเลื่อนล่างสุดนี่เรามีสองใบ จี เอ็ม แจกสามใบใบละร้อยเพชรนั่นเองก็สามารถซื้อได้ นี่กดตรงนี้ถูกกว่าบัตรสร้างห้องอีกนะ นี่แล้วก็ก็กดตรงใส่รหัสไปเลย นี่นี่แบบนี้อ่ะ เลือกแมปเป็นแมปของเราอยู่แล้วนะกดเลือกแผนที่แล้วก็เป็นอ่าเกมอ่ะพันห้า แล้วก็อ่าสิบสาม ไม่ใช่อ่ะมันจำกัดศูนย์ด้วยอ่ะ นี่กดสร้างห้องเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยเดี๋ยวขอเชิญเพื่อนผมแป๊บไม่รู้ว่าใครอ่ะเชิญมาหนึ่งหนึ่งหมดอ่ะ อ่าอย่างเช่นผมอยากแบบ หนึ่งหนึ่งกับคนอะไรดีอะแป๊บนึง เอาแบบคนนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าผมขอเชิญใครก็ได้ ให้เข้ามาสักคนอ่ะ นี่เข้ามาแล้วทุกคน เดี๋ยวผมบอกเขาหนึ่งหนึ่งก่อน อัดคลิป ติ๊บแล้วกัน ขออนุญาตได้ไหมต้องขออนุญาตก่อนนะผมผมไม่รู้จัก ผู้หญิงด้วย โอเคครับขอกดเลยละกัน นี่แล้วเข้าไปดูกันในเกมเลยว่าจะเป็นยังไงว่า ตบผู้หญิงมันจะมันแค่ไหน <laughs> เดี๋ยวเราแบบ นี่มันจะเป็นพื้นที่โล่งกว้างเลยนะทุกคนดูดิ รอโหลดแป๊บ อ่าไหนวะ ปืนนี่ปืนนี้นะ กับนี่นี่ก็พันห้านะทุกคนนี่ทุกคนเป็นพื้นที่โล่งกว้างเลยนะสามารถแบบหนึ่งหนึ่งโดยใช้ร้อยเพชรเองถูกกว่าบัตรสร้างห้องธรรมดาอีกร้อยห้าสิบเก้าอ่ะคือแบบนี่โคตรโล่งอ่ะ แบบโล่งเกิน เดี๋ยวขอหนึ่งหนึ่งก่อนนะกันเดี๋ยวค่อยไปชมไฮไลท์ นี่คือแบบสามารถอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันไฮไลท์เลยแล้วกันอันนี้ขอหนึ่งหนึ่งก่อน นี่ครับก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับไฮไลท์ก็เป็นกันไงกันบ้างครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมละสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ